สวัสดีจ้า สาวเลยจะพาไปเที่ยว สาวเลยจะไปหาหมู่ <laughs> หาหมู่หยัง ถ้าเบิ่งเด้อจ้า ถ้าเบิ่งนำสาวเลย ถ้าเบิ่งเส้นทางไปนำสาวเลยนะจ้า ไปกันเลยจ้า อยู่บ้านก็เหงา ชีวิตโดดเดี่ยวเดียวดาย สาวเลยจะพาไป อันนี้ ไปรับอากาศบริสุทธิ์ ไปรับพลังบวกจ้ะ นะ เลยบ่เห็นหุง อุ๊ย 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 มีรถหรือเปล่า สาวเลยจะพาไปรับพลังบวกจ้า พลังบวกเด้อค่ะ บ่แม่นบวกลบคูณหาร เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง คือมีอันนี้วะ โอเค สาวเลยจะพาไปรับพลังบวก ก่อนจะมาขึ้นไลฟ์ สาวเลยไปรีแลกซ์จักหน่อยก่อนจ้า รีแลกซ์สมองแป๊บหนึ่ง ไปนำสาวเลยเนาะ ไปเป็นหมู่กัน ไปถึงแล้วพี่น้องจะรู้ว่าสาวเลยไปไส ตอนนี้ยังบ่ทันบอกเลยจ้ะ ไปแป๊บหนึ่ง ไป ไปกันเลย กล้องเอียงไงเลยจ้า ทนเอา อากาศมื้อนี้บ่หนาว แดดฮ้อนเลยล่ะจ้ะ สาวเลยเป็นคนเที่ยวบ่เป็นพี่น้อง ก็เลยสาวเลยตื่นขึ้นมา สาวเลยเที่ยวบ่เป็น สาวเลยเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดหยังแล้ว สาวเลยก็บ่รู้จะเฮ็ดหยัง อยู่คนเดียวเหงา สาวเลยสิพาไปรีแลกซ์กับธรรมชาติแป๊บหนึ่ง สาวเลยจั่งสิกลับมาขึ้นไลฟ์ เบิ่งนะจ้าว่าสาวเลยไปไส <laughs> เวลาสาวเลยเหงาๆ เครียดๆ สาวเลยสิไปนั่ง มันบ่ไกลจากบ้านนะคะ มาแป๊บเดียว ถ้าย่างมาก็ไกลอยู่จ้ะ มันสิมีหม่องจอดรถบ่ คนเยอะจัง ถือว่าเบิ่งข้างทางไปนำเนาะ ตั้งแต่สาวเลยเฮ็ดสตรีมยาร์ดมา สาวเลยบ่ได้ขับรถเลย สาวเลยบ่ได้ออกจากบ้านเลยจ้ะ 2 เดือนจ้ะ 2 เดือนแล้ว ออกจากบ้านแน่ว่าซั่น โรคเครียดกำเริบ อย่าบี้ก้นฉันเด้อ คุณคันใหญ่กว่า ความสุขของเลยคืออยู่กับธรรมชาติเลย ได้เหงาๆ เศร้าๆ เนี่ย สาวเลยก็จะย่างมานี่แหละจ้ะ สาวเลยเคยลงคลิปแล้ว อู้ รถเยอะจัง สาวเลยนี่มันจอดบ่นี่ อุ้ย จะมีที่จอดไหม ตรงนี้จอดไม่ได้ มันเป็นที่ให้รถมาจอด โอ้ แล้วเนาะ อุ้ย มันมีอันนี้นี่ เขาเรียกอย่างว่าภาษาไทย จอสเตร อยู่ประเทศ ภาษาอังกฤษว่าจอสเตร ภาษาไทยก็เรียกเนาะ สวนสนุกบ่ เป็นเทศกาลสวนสนุก สาวเลยเลยไปเล่นๆ แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาไปดูว่ามีที่จอดรถไหมนะคะ มาพาพี่น้องมาทัวร์ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ตรงนี้มี เอ๊ะ นี่ไง ได้แล้วที่จอด ว้า โอเคเลย เลยหาหม่องข้ามถนนก่อนจ้า <laughs> ฮู้บ่ว่าสาวเลยมาหยัง สาวเลยมาหาหมู่ บ่เห็นหมู่โดนแล้วจ้า มีแต่เฮ็ดสตรีมยาร์ด สาวเลยบ่เห็นหมู่เลย <laughs> นะ สาวเลยต้องหาตรงข้ามถนน เพราะว่ามันอันตราย บรรยากาศงามบ่จ้า ข้างถนน ถ้าบ่มีรถสาวเลยจะข้ามไปนี่แหละ คนเหงาจ้ะ สาวเลยมาเติมพลังบวกให้เจ้าของกัน เขาออกจากบ้านรับพลังบวกดีๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็มาหาหมู่ ฮู้ว่าสาวเลยมาหยัง อู้ น้องไปไหนหมด นี่เลยจ้า น้องสาวเลยไปไหนหมดละ ทั้งน้องทั้งหมู่ ตรงเนี้ยคือหม่องที่สาวเลยผ่อนคลายที่สุดอยู่ใกล้บ้าน สาวเลยจะมานี่แหละจ้ะ ให้อยู่กับน้องๆ สาวเลยเอาขนมปังมานำ ถ้าคลิปนี้ยาวสาวเลยขอโทษด้วยจ้า แต่มันคือสาวเลยพามารับพลังบวก สาวเลยเคยลงไปแล้ว แต่มาเยอะกัน มาชนกันเลย มาแล้ว อุ้ย ขนมปังแม่นิดเดียวเอง แล้วจะไปนั่งตรงนี้ เบิ่งน้องๆ จ้ะ นะ เลยมาเลย หนูจะกินไหมขนมมาน่ะ อย่าแย่งกันนะลูกอย่าแย่งกัน มาเลยมาเลยมาเลย นี่เลยหนูจะหนีบมือแม่เด้อ เอาอีกกระลูกเอาอีกคำมะ มาเลยอีกคำเลย คำใหญ่ๆโตๆไปเลย อู้น่ารักทุกตัวเลย อีกไหมเอาอีกไหม ใครจะเอา หนูน่ารักที่สุดเลย หนูไม่กินแบบมุมมาม อย่ามุมมามนะลูกอย่ามุมมาม ใครจะเอาอีก ไหมลูกมา มาเร็ว ให้ข้างล่างเขากินด้วยสิลูก เฮ้ยมีแต่ตัวน่ารักที่สุดเลย เห็นไหมวันนี้แม่มาหาแล้ว ไม่ได้มาตั้งหลายวันเป็นเดือนเลย ไม่ได้เจอกันน่ะ2 เดือนเลยเราไม่ได้เจอกัน คิดถึงไหมคิดถึงเขาไหม คิดถึงแม่ไหมลูก หืม คิดถึงกันไหม คิดถึงอะไรทำตาแป๋วเลยนะคิดถึงอ่ะ เดี๋ยวให้อ่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้หนูตาสวยมากเลยลูกเอ๊ะ อย่ามุมมามอย่ามุมมาม อย่ามุมมาม เนี่ยอร่อยไหม หนูก็ กินค่อยๆสิลูกกินค่อยๆ กินค่อยๆเห็นไหมวันนี้มาหาแล้ว อ๋อไม่ได้มาหาตั้งนานคิดถึง คิดถึงที่สุดเลย นี่แหละจ้าหม่องที่สาวเลยผ่อนคลาย น้องน่ารัก น้องน่ารักทุกตัวเลยจ้ะ แม่จะนั่งเอาเด้อ ขออนุญาตนั่งนะลูกนะ เอ้า ทางนี้ก็มี เดี๋ยวมาเอาให้เดี๋ยวมาเอาให้ เลย เดี๋ยวนะแป๊บนึง เลยใครยังไม่ได้เอ่ย ใครยังไม่ได้เอ่ย มาเลย นี่ไงลูกมา หนูกินให้มีมารยาท ข้างล่างด้วยนะลูก อ่ะ มา มาเร็ว หนูตัวโตๆ หนูอย่าแย่งน้องสิลูก หนูอย่าแย่งน้องสิ มาแล้ว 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 อย่าร้อง อย่าเสียงดังสิลูก อ่ะ มาเร็ว เอา ต้องให้ป้อนทุกตัวเลย โอ้ มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย มาแล้ว น้องๆ จ้ะ เยอะ สาวเลยเอาขนมปังมาบ่หลายดอก แต่ว่าน้องๆ ได้กินทุกมื้อจ้า เพราะว่าทางอำเภอเอาขนมปังมาให้น้องแต่เช้าแล้วจ้า ทุกมื้อกะขนมปังเป็นกระสอบแล้วจ้า ทางอำเภอเพิ่นเอามาให้น้องๆ อันนี้คือเป็นอนุรักษ์ สัตว์อนุรักษ์นะจ้า ต้องไม่ได้ น้องๆ น่ารักเลยจ้า ใครจะเอาเอ่ย ได้กินแล้วเราต้องถ่ายรูปคู่กันนะ ถ่ายรูปคู่กันไหม มาเร็ว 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 ป้อนมาลูกมา อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ เก่งจังเลย หนูไปไหน หนูตัวโตเหรอ อ่ะ อ่ะ ดูดิ ขึ้นมาแย่งเอาที่มือเลย อ่ะ สาวเลยให้ขนมน้องๆ เสร็จแล้วจ้า น้องๆ นี่ละ นี่คือความสุขของสาวเลยจ้า สาวเลยว่าง สาวเลยจะมานั่งนี่ล่ะ เวลาเหงาๆ เครียดๆ สาวเลยจะมาเนี่ย ตรงนี้คือเป็นหม่องที่สาวเลยได้รับพลังบวกหลายที่สุด เสียงน้องๆ ร้องให้ฟัง มีความสุขอะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สาวเลยไปแล้ว กลับบ้านแล้วจ้า เจอกันที่สตรีมยาร์ดนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ รับพลังบวกแล้ว อย่าลืมกดติดตามสาวเลยด้วยจ้า บ๊ายบาย